สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเช่นเคยครับ story ในโลกของหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเหมือนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับเป็นประจำแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ แน่นอนครับประเด็นของดาร์วิน นูนเญซได้บทสรุปอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็สิ้นสุดการรอคอยสักทีหนึ่งตอนแรกเนี่ยผมทำคลิปที่แล้วไปก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับนูนเยสไปพอสมควรนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าพี่เอาอีกสักคลิปดีไหมครับหลังจากที่มันประกาศตัวเรียบร้อยแล้ว อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วอ้าวจัดให้ครับใครจะไปทัดทานไหวนะครับถ้าทุกคนอยากฟังอยากดูกันอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็จะเติมเรื่องรายละเอียดบางส่วนที่มันเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็อย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับจัดไปครับผม ซีซั่นที่ผ่านมาเขาเล่นให้เบนฟิก้าในตำแหน่งยืนเป็นหน้าเป้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เหลือก็ยิบย่อยเลยครับมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้ถอยลงมาต่ำก็ได้ทางไปทางริมเส้นก็ได้และเล่นจังหวะสวนกลับทำได้ดีครับการหาพื้นที่ว่างในจังหวะสวนกลับ สามารถสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าการติดต่อ ระหว่างลิเวอร์พูลกับดาร์วิน นูนเญซเนี่ยมันใช้เวลาสักประมาณ ราวๆสองสัปดาห์ครับประมาณนั้นซึ่งก็ไม่ได้ถือว่ายาวนานอะไรขนาดนั้นนะครับจากที่วันแรกที่มีข่าวนะเพราะตอนแรกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับว่ามีแมนยูไนเต็ดนะมีนิวคาสเซิลนะสนใจหรือช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเวสต์แฮมที่ยับยับไปบ้างแล้วก็มีแอตเลติโกมาดริดครับของสเปนที่ที่โผล่เข้ามานะครับแต่พอ ลิเวอร์พูลลงสนามนะฮะแล้วทุกอย่างมันก็เริ่มดำเนินไปเรื่อยๆเบนฟิก้าปักธงไว้ตั้งแต่แรกครับว่ามูลค่าต้องหนึ่งร้อยล้านยูโรนะฮะโอ้โหแพงมาก แต่ถ้าเรามองไปที่ผลงานแล้วก็การพัฒนาการของเด็กเนาะนะฮะมันก็น่าสนใจครับกับเด็กคนนี้ครับย้ายมาเล่นในลีกยุโรปเนี่ย มาเนี่ยไม่ได้เล่นในลีกสูงสุดนะครับเล่นที่อาร์เมเรียอยู่ในเซกุนดาลีกาก็คือลีกรองของสเปนนั่นแหละนะครับและเบนฟิก้าเนี่ยซื้อตัวมาในช่วงปี สองพันยี่สิบ ด้วยมูลค่า ยี่สิบสี่ ล้านยูโรครับ เบนฟิก้าเนี่ยแหละครับทีมที่ถนัดในการ ปั้นนักเตะซื้ออ่าไปไปค้นหาดินเพื่อปั้นเป็นดาวนะครับการลงทุนเลยไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่นี่คือนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ของเบนฟิก้าครับ นั่นหมายความว่า มันต้องมีอะไรดึงดูดและมีอะไรสร้างความเชื่อมั่นครับว่า เด็กคนนี้มันจะสามารถสร้างมูลค่ามากขึ้นกว่าเดิมและเป็นการลงทุนที่จะสร้างเม็ดเงินกำไรให้กับสโมสรได้ ซึ่งปีแรกมาเนี่ย ยิงไป สิบสี่ ประตูครับก็ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่พอซีซั่นนี้ครับทุกอย่างมันเจิดจรัสมากครับเป็นดาวซัลโวของลีกโปรตุเกสครับ ยี่สิบหก ประตูจาก ยี่สิบแปด นัดและถ้ารวมทุกรายการครับ สี่สิบเอ็ด นัดยิง สามสิบสี่ ประตู แต่หลายๆเสียงก็มองว่าแหมมาตรฐานลีกโปรตุเกสเนี่ยมันมันวัดอะไรได้หรือเปล่าครับพี่ยังไม่ถึงอยู่ในลีกท็อป ห้าลีกใหญ่ของยุโรปด้วยซ้ำนะฮะ ถ้าอย่างนั้นมองไปที่เวทีแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้ครับเพื่อจะได้ เคลียร์ให้มันชัดเจนว่าเฮ้ยมันอยู่ในเวทีระดับท็อปแล้วนะได้โชว์ผลงานได้มีการพิสูจน์ตัวเองบ้างแล้วนะครับ สิบนัดยิงหกประตูครับ และในหกประตูนั้นน่ะ สองในหกก็คือยิงลิเวอร์พูลทั้งเหย้าทั้งเยือน นี่ยังไม่รวมยิงบาร์เซโลนายิงอายักซ์อัมสเตอร์ดัมยิงมิลานนะครับ มันก็พิสูจน์ได้ระดับหนึ่งครับ ที่สำคัญคือการพัฒนาการกับวัย ยี่สิบสอง ปี มีอะไรน่าสนใจมากครับ เป็นนักเตะรูปร่างสูงใหญ่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรแต่ความเร็วปราดเปรียวเหลือเชื่อมากๆเช่นเดียวกับพาตัวเองไปอยู่ในจุดพื้นที่สำคัญครับ ที่มันจะสามารถตัดสินเกมได้นั่นแหละครับ เบนฟิก้าเลยเลยปักธงเลยครับว่าขอมูลค่าหนึ่งร้อยล้านยูโรมั่นใจมากครับว่าได้ อีกหนึ่งจุดที่ทำให้พวกเขามั่นใจก็คือการเปลี่ยนตัวเอเจนต์ครับ มีฮอร์เก้เมนเดสเข้ามา นี่คือซูเปอร์เอเจนต์ระดับระดับเบอร์ต้นๆของโลกครับนะฮะ เบนฟิก้ามองว่าสามารถจะสร้างดีลนี้เนี่ยให้มันเกิดขึ้นจริงได้ ซึ่งตอนแรกจากมูลค่าที่ลิเวอร์พูลยื่นเข้าไปเนี่ยเป็น แปดสิบบวกยี่สิบ ใช่ไหมครับ เงินก้อนแรกค่าตัวเนี่ยแปดสิบล้านยูโรครับบวก add-on หรือว่าเงื่อนไขพิเศษเพิ่มเติมเนี่ยในอนาคตอีกยี่สิบล้านยูโร มันก็ เป็นไปในทิศทางบวกครับแต่ลิเวอร์พูลยังต้องการ ลดค่าตัวก้อนแรกก่อน ขอต่อรองหน่อย เราจึงได้ยินข่าวว่าจูเลียนวอร์ดครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยที่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับบินตรงไปที่เบนฟิก้าเลยครับเพื่อไปเจรจาในเรื่องนี้โดยเฉพาะไปขอต่อรองครับ จากแปดสิบล้านยูโรขอลดลงมาหน่อยได้ไหมคือมองกันว่ามันเป็นเรื่องของงบดุลในบัญชีครับคือ มูลค่าตรงนี้ส่วนต่างมันไม่มากเท่าไหร่หรอกครับเพียงแต่ว่าถ้ามันแบ่งจ่ายได้นะครับเป็นงวดเป็นงวดซอยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบในเรื่องรายจ่ายของสโมสรมากนัก ก็ไปต่อรองตรงนี้ครับ สุดท้ายได้ครับ บทสรุปอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโรครับเป็นค่าตัว บวก add-on อีกยี่สิบห้าล้านยูโรครับซึ่ง add-on ตรงนั้นเนี่ยจากยี่สิบห้าล้านยูโรเนี่ยแบ่งเป็นก้อนแรกคือสิบห้าล้านยูโรในจำนวนแมตช์ที่ลงเล่นครับลงเล่นสิบนัด ลงเล่นหกสิบนัดได้เพิ่มเติมไปส่วนอีกสิบล้านยูโรครับเป็นความสำเร็จในอนาคตหรือการ มีส่วนร่วมในการพาทีมเป็นแชมป์ในรายการต่างๆซึ่งยังไม่รู้ว่าจะต้องจ่ายหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับผลงานในอนาคตอีกสิบล้านยูโรครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันมีการสับสนเรื่องตัวเลขเพราะอย่าลืมว่าสื่อของยุโรปนะครับรายงานเป็นหน่วยยูโรแต่ว่าสื่อของอังกฤษเนี่ย เพราะพวกเขาไม่ได้ใช้เงินสกุลยูโรนะครับก็ใช้เป็นเงินปอนด์นะครับก็รายงานเป็นตัวเลขเม็ดเงินของสกุลปอนด์ ถ้าเราเปรียบเทียบ แปลงออกมานะครับเจ็ดสิบห้าล้านยูโรบวกยี่สิบห้าล้านยูโรก็เท่ากับหกสิบสี่ล้านปอนด์บวกกับอีกยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์ครับเอาแบบกลมๆให้เลย เบ็ดเสร็จถ้า หน่วยเงินเป็นยูโรมูลค่ารวมคือหนึ่งร้อยล้านยูโรครับ ถ้าเป็นปอนด์มูลค่ารวมอยู่ที่แปดสิบห้าล้านปอนด์นะครับ ถ้าแจกแจงรายละเอียดตรงนี้ก็คือหกสิบสี่ล้านปอนด์เป็นค่าตัวใช่ไหมฮะ add-on สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์เป็นก้อนแรกที่จะได้หลังจากที่ลงเล่นครบสิบนัดหลังจากที่ลงเล่นครบหกสิบนัด แล้วก็อีก แปดจุดห้า ล้านปอนด์คือเรื่องของความสำเร็จละ คุณจะ มีส่วนร่วมในการพาทีมเป็นแชมป์รายการต่างๆก็เดี๋ยวได้เพิ่มไปซึ่งไม่รู้ว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะ หวังว่าจะได้แล้วกันนะครับ นั่นแหละครับนั่นคือบทสรุป ตัวเลขทั้งหมด อีกหนึ่งเรื่องที่มีการเจรจาเพิ่มเติมก็คือจากสัญญาห้าปีที่ตกลงพูดคุยกันตอนแรกก็เป็นจูเลียนวอร์ดเนี่ยแหละครับที่เข้าไปคุยเพิ่มเติมและ เพิ่มขยายได้เป็นสัญญาหกปีครับ โอ้ ยาวเลยฮะสัญญายาวเลย ส่วนเรื่องค่าเหนื่อยเนี่ย สโคปกว้างๆอยู่ที่หกถึงแปดล้านยูโรต่อปีครับซึ่งพอแปลงออกมาแล้วเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เอาแบบที่เราคุ้นหูเนาะจะได้นึกความรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันแพงหรือมันมากหรือมันน้อยอย่างไรบ้าง หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ อยู่อยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้ซึ่งถือว่าไม่ได้ไม่ได้ มากเกินไปในมุมมองของของผู้สนับสนุนกรณีที่อังกฤษนะครับที่ผู้จ่ายได้สบายๆกับตัวเลขค่าเหนื่อยประมาณนี้นะฮะ ที่เหลือเพิ่มเติมก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับอย่างที่ทุกคนรับทราบข่าวกัน ออกจากแคมป์ทีมชาติอุรุกวัยครับข้ามมาที่สเปนลงที่มาดริดแล้วก็มาที่อัลเมเรียซึ่งเป็นสโมสรเก่าของเขาเป็นเมืองที่เขาเคยอยู่นะครับก่อนที่จะ บินข้ามมาที่อังกฤษ สิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมกว่านั้นก็คือ เริ่มมีการคาดการณ์ครับว่า work ไม่ work อย่างไรบ้างนะฮะ อาเดลตารับนะฮะจำได้ไหมครับอาเดลตารับเนี่ยเคยเล่นให้สเปอร์เคยเล่นให้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าสนใจทีมชาติโมร็อกโกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปัจจุบันตารับเล่นอยู่กับเบนฟิกาแล้วก็เล่นร่วมกับดาร์วินนูนเยสมาโดยตลอดนะฮะเขาบอกว่าไม่ต้องมีข้อสงสัยใดๆครับ อุปสรรคเดียวที่เขาคิดได้ก็คือเรื่องของภาษาเรื่องของการสื่อสาร แต่เชื่อว่า ไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่ครับพอสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ มาอยู่ตรงนั้นแล้ว ฟุตบอลเป็นเรื่องของภาษาสากลอยู่แล้วส่วนหนึ่งที่เหลือก็ค่อยๆปรับตัวไป ซึ่งตาราบอกว่าเด็กคนนี้มี ทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมากครับ อ่อนน้อมถ่อมตน มีสมาธิมีความมุ่งมั่นมีความแน่วแน่นะครับ แล้วเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จแน่ๆดาวิดบาเดียครับคนนี้เป็นอดีตโค้ชของเขาตอนเล่นที่อาเมเรีย ก็บอกคล้ายๆกันครับว่าโอ้โห เด็กคนนี้มหัศจรรย์มากครับ คือถ้าคุณนึกภาพของ นักเตะที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรแต่ว่ามีความเร็วขนาดนี้นะครับ มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก และหนึ่งอย่างที่เขาบอกไว้คือการพัฒนาการที่ มันค่อนข้างจะก้าวกระโดดจากลีกรองของสเปนมาลีกสูงสุดของเบนฟิก้าปีแรกยังไม่เท่าไหร่แต่ปีที่สองปีเนี้ยคือปีล่าสุดเนี่ยนะ มันพุ่งพรวดขึ้นมาเลยครับ รูปร่าง มวลกล้ามเนื้อ การตัดสินใจการพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่สำคัญและสามารถสร้างความแตกต่างในเกมนั้นได้ บาเดียบอกโอ้โห ยอมรับเลยครับว่าเดี๋ยวนี้มันมันเติบโตขึ้นมา อย่างก้าวกระโดดและน่าจะก้าวไปสู่ในระดับโลกได้ อีกคนที่ออกมาการันตีก็คือฮอเกเคซุสครับ โค้ชของเบนฟิก้าคนปัจจุบันเนี่ยนะครับ เขามองว่าระยะเวลาสองปีที่อยู่กับเบนฟิก้ามานะครับ สิ่งที่เขาเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ สภาพร่างกายที่มันดีขึ้นจริงๆครับพร้อมที่จะ ปะทะ ชนหรือเล่นฟุตบอลในเวทีระดับท็อปที่มันต้องใช้ร่างกายเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างก็คือพูดคล้ายๆกันครับว่า นูนเยสเป็นเด็กที่พัฒนาก้าวกระโดดมากแล้วการเคลื่อนที่ครับการเคลื่อนไหวต่างๆมันมันยืดหยุ่นสูงมาก เบนฟิก้าซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเล่นหลายระบบมากนะครับ สาม สี่ สาม สี่ สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง แล้วนูนเยสก็หลากหลายด้วยตรงจุดนี้แหละครับที่อาจจะเข้าสเปคของเยนคล็อป ใน แนวรุกยุคใหม่ครับมันมันแทบจะไม่มีตำแหน่งตายตัวอยู่แล้วเราเราแทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วต่อให้คุณเป็นหน้าเป้าเนี่ยฮะ เป็นหน้าเป้ามันก็จะไม่มีแบบพวกเอ่ออะไรล่ะยุค แปดสิบ เก้าสิบ แกรี่ ลินิเกอร์เอียนรัชอะไรอย่างเงี้ยนะครับยุคนี้มันมันแทบจะไม่มีแล้ว ถ้าคุณเป็นหน้าเป้า คุณต้องมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นกว่าเดิมคุณต้องมีการช่วยเหลือหรือคุณต้องเล่นด้วยความหลากหลายมากขึ้น ทุกคนต้องปรับตัวครับเลวันดอฟสกี้ก็ต้องปรับตัวหรือเอาตัวอย่างที่มันชัดเจนก็คือคาริมเบนเซม่า ปรับตัวมาโดยตลอดครับมันต้องเป็นแบบนั้นครับ ซึ่งนูนเยสเกิดมาในยุคที่ เขา เขาไม่ได้มองว่าหน้าเป้า มีหน้าที่แค่ทำประตูนะครับสิ่งสำคัญคือทีมเล่นแบบไหน เราเล่นกับทีมได้หรือเปล่าแล้วทีมประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า มันจะเห็นความยืดหยุ่นตรงนี้ครับ ซีซั่นที่ผ่านมาเขาเล่นให้เบนฟิก้าในตำแหน่งยืนเป็นหน้าเป้า จริงๆนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เหลือก็ยิบย่อยเลยครับมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้ถอยลงมาต่ำก็ได้ถามไปทางริมเส้นก็ได้ ด้านซ้ายนะฮะและเล่นจังหวะสวนกลับทำได้ดีครับการหาพื้นที่ว่างในจังหวะสวนกลับ สามารถสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้ เหล่านี้แหละครับมันคือสเปคที่ มันน่าสนใจกับการลงทุน ซึ่งทุกคนรู้ครับว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่คุณสมบัติผลงานตัวเลขสถิติ และด้วยวัยอายุของดาร์วิน นูนเยสเนี่ย ลิเวอร์พูลมองว่ามันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงครับ หลังจากนี้ก็ต้องมารอดูครับว่า เปิดซีซั่นใหม่จะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่แน่นอนครับมันย่อมถูกเอาไปเปรียบเทียบเนาะอย่างแมนซิตี้เนี่ยเปิดตัวเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์เรียบร้อยแล้วยุคใหม่มันต้องประมาณนี้แหละครับรูปร่างดีแข็งแกร่งยิงประตูคมฉลาดมีส่วนร่วมกับเกมนะฮะ ซึ่งคู่นี้เชื่อว่าจะถูกจับตามองในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอน คราวนี้ก็ลองมาดูแล้วครับ ต่างฝ่ายต่างเสริมอาวุธหนักทั้งคู่ การต่อสู้แย่งชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกก็คงจะเข้มข้นมากขึ้น แล้วว่าหวังว่าดาร์วิน นูนเยสจะประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับโอเค อ้าวคอมเมนต์แสดงความดีใจมาได้ครับสิ้นสุดการรอคอยเรียบร้อยแล้วเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วสำหรับดาร์วิน นูนเยสนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่ง กดไว้หน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเอออาจจะมีบทสัมภาษณ์ครั้งแรกของนูนเยสก็ได้ใครอยากดูลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยเดี๋ยวจะได้แปลและเอามาเล่าให้ฟังในวันที่เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ